ผู้ใดขอเนาะบัดนี้เนาะไปใส่เนาะใหญ่ไฟ คิดแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอกน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา เงือหัวใจ เป็นจังไดละทีนี้ เขาเปิดโลตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานพอหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้สู่มือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ไปเล่นเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวมาต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าถือบ่ ว่าถือบ่ ว่าถือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าถือบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ แค่นี้พิเศษคนเจ็บแล้วก็กลับเด้อ เป็นจังไดล่ะทีนี้เขาเปิดล้อตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของดีดังห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานปล่อยหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้สู่มือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ไปเล่นเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็น เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสวีเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาไปยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เปลี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าบ่จือ อ่ะขอเสียงคนบ่จือนั่นแหละ โอ้ยสมัยหยาบจะเอาพี่น้องเด้อ ข่อยนี่ล่ะผู้หนึง
นี่อย่าง
<laughs> หยาบ
มาเจอ
บ่จือนี่ล่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นักดนตรีของพวกเรานะครับอาจารย์นักดนตรีจากอะตอมแบนนะครับผมอาจารย์มือเบสนะครับอาจารย์บอยนะครับ
มาแต่ใส่ผู้เนี่ย
มาจากนิวเดลีนะครับอินเดียนะครับผม
มาแต่ไก่แท้เนาะ
อาจารย์มือกีตาร์จากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับอาจารย์เขตนะครับ
จ้า
อาจารย์มือกลองนะครับ
มาแต่ใส่เนี่ย
จากประเทศนั่นไหมแอฟริกาใต้นะครับอาจารย์เอกนะครับ
คือว่าบาปไอ้คอยแท้ ขมิ้น
เขมรเลย
โอ้ ไปไรหมองแท้
เดี๋ยวก็สิว่าเจ้าของเป็นเขมรบอกเขมรเนี่ยฟังก่อน
สวัสดีแมวบองบอลทุกคน
มันแปลว่าหยังนะไอ้แปลแล้วเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละเขมรแท้
อาจารย์มือคีย์บอร์ดจากขอนแก่นนะครับอาจารย์ป้อยนะครับ คนที่อกหักบ่อยที่สุดในวงนะครับ
อย่าบานน้องน้องสิให้
โดยเฉพาะมักเล่นเมียเขาครับ
โอ้ยอย่าเบาแห้งนะมันสิถือตีนะมื้อนี้
ไปกันต่อช่วงนี้ช่วงเวลาที่